อย่าเลื่อนผ่านนะ ฟังผมดีๆก่อน แค่ไม่กี่วินาทีนี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อน เพราะถ้าคุณกำลังดูคลิปนี้อยู่ และคุณเคยสังเกตฝ่ามือของตัวเองแล้วเห็นกากบาทบางอย่างที่อยู่กลางฝ่ามือ หรืออยู่ในตำแหน่งที่แปลกจากเส้นปกติทั่วไป ผมอยากให้คุณรู้ไว้ตรงนี้เลยว่า คุณไม่ได้บังเอิญมาเจอคลิปนี้ และคลิปนี้ไม่ได้โผล่มาหาคุณแบบสุ่ม มันมีเหตุผลบางอย่างที่คุณอาจยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ หลายคนใช้ชีวิตมาเป็น10 ปีโดยไม่เคยรู้เลยว่า บนฝ่ามือของตัวเองมีสัญลักษณ์ที่ตำราโบราณพูดถึงไว้ชัดเจนมาก ว่าเป็นลายมือคนมีบุญเก่า เป็นลายมือที่ไม่ได้มีติดตัวทุกคน และไม่ใช่ลายที่สร้างขึ้นมาเองได้ แต่มันติดตัวมาตั้งแต่เกิด หรือปรากฏขึ้นในช่วงหนึ่งของชีวิต ที่พลังชีวิตกำลังจะเปลี่ยนครั้งใหญ่ กากบาทบนฝ่ามือไม่ได้หมายถึงความธรรมดา ไม่ได้หมายถึงชีวิตเรียบง่าย ไม่ได้หมายถึงคนที่ต้องอยู่ไปวันๆแบบไม่มีอะไรเปลี่ยน แต่ตรงกันข้าม มันคือสัญญาณของชีวิตที่เคยติดขัดหนักมาก่อน แล้วกำลังจะพลิกแบบสุดขั้ว บางคนก่อนจะรู้ว่าตัวเองมีกากบาท เคยผ่านช่วงเงินขาด ช่วงหนี้ ช่วงเหนื่อย ช่วงที่พยายามแค่ไหนก็ไม่ขึ้น เคยรู้สึกว่าทำดีแค่ไหนก็ไม่ได้ดีตอบ เคยตั้งคำถามกับชีวิตว่าทำไมเป็นเรา ถ้าคุณเคยรู้สึกแบบนั้น ฟังต่อให้จบ เพราะนี่คือเรื่องเดียวกัน ในตำราลายมือเก่าๆ เขาไม่เรียกลายกากบาทนี้ว่าลายโชคแบบฉาบฉวย แต่เรียกว่าลายกรรมเก่าที่กำลังถูกเปิดใช้ ฟังดูอาจน่ากลัว แต่ความจริงมันคือข่าวดี กรรมเก่าในที่นี้ไม่ใช่กรรมชั่ว แต่คือบุญที่สะสมไว้มาก จนชีวิตต้องถูกทดสอบก่อน จะได้รับสิ่งที่ใหญ่พอจะเปลี่ยนเส้นทางทั้งชีวิต คนที่มีกากบาทมักจะเป็นคนที่ไม่เคยได้อะไรแบบง่ายๆเหมือนคนอื่น ต้องพยายามมากกว่า เสียใจกว่า อดทนกว่า และเงียบกว่าคนรอบตัว แต่ลึกๆคุณจะสังเกตว่า คนกลุ่มนี้ถ้าไม่ล้มเลิกไปกลางทาง สุดท้ายจะได้ของใหญ่กว่าที่คิด หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าลายมือดูได้แค่เรื่องนิสัย หรืออนาคตคร่าวๆเท่านั้น แต่ในความจริง ลายมือบางแบบบอกจังหวะชีวิตได้ชัดกว่าวันเดือนปีเกิดซะอีก และกากบาทคือหนึ่งในลายที่บอกจังหวะเปลี่ยนแรงที่สุด มันมักจะปรากฏหรือเด่นชัดขึ้นในช่วงที่ชีวิตกำลังจะเปลี่ยนฐานะ เปลี่ยนเส้นทาง หรือเปลี่ยนบทบาท จากคนธรรมดาไปเป็นคนที่มีอิทธิพลกับชีวิตคนอื่นมากขึ้น บางคนเปลี่ยนจากลูกจ้างเป็นเจ้าของ บางคนเปลี่ยนจากคนจนเป็นเงินก้อน บางคนเปลี่ยนจากคนไม่มีใครมองเห็น กลายเป็นคนที่มีคนต้องพึ่ง แต่มีข้อหนึ่งที่ตำราเตือนไว้แรงมาก และแทบไม่มีใครพูดถึง คือคนที่มีกากบาท ถ้าไม่รู้ตัว เงินจะมาเร็วแล้วก็จะหายเร็ว โอกาสจะมาแรงแล้วก็หลุดไปง่าย เพราะพลังของลายนี้มันเหมือนประตูที่เปิดแรง ถ้าคุณไม่พร้อม ประตูจะปิดทันที คุณอาจสังเกตว่าช่วงนี้มีเรื่องบางอย่างเข้ามาในชีวิตคุณพร้อมๆกัน ทั้งโอกาส ทั้งความกดดัน ทั้งการตัดสินใจ ทั้งความลังเล บางอย่างดูเหมือนจะดี แต่ก็มีเสียงในใจถามว่า เราควรไปต่อไหม นั่นไม่ใช่ความกลัวธรรมดา แต่มันคือช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของคนที่กำลังจะเปลี่ยนระดับชีวิต คนที่มีกากบาทมักจะถูกทดสอบด้วยนิสัยบางอย่าง โดยเฉพาะเรื่องการลังเล การกลัวเสีย การไม่กล้ารับ และการคิดว่าตัวเองยังไม่คู่ควร ถ้าคุณปฏิเสธโอกาสเพราะคิดว่าตัวเองยังไม่พร้อม คุณอาจต้องรอรอบใหม่อีกหลายปี นี่คือเหตุผลที่หลายคนมีลายดี แต่ชีวิตไม่ขึ้น ไม่ใช่เพราะดวงไม่ถึง แต่เพราะใจยังไม่เปิดรับ ในช่วงนี้ถ้าคุณมีกากบาท คุณจะเริ่มรู้สึกว่าบางอย่างในชีวิตทนต่อไปไม่ได้อีกแล้ว งานเดิม คนเดิม วิธีคิดเดิม หรือสภาพแวดล้อมเดิม มันจะอึดอัดโดยไม่มีเหตุผลชัดเจน นั่นคือสัญญาณว่าพลังชีวิตกำลังดันคุณออกจากจุดเดิม อย่าฝืน อย่าดื้อ และอย่าคิดว่าการเปลี่ยนคือความล้มเหลว เพราะสำหรับคนมีกากบาท การเปลี่ยนคือเงื่อนไขของการรวย ไม่เปลี่ยนเท่ากับตัน อีกเรื่องที่สำคัญมาก คนลายนี้ถ้าทำดีเพื่อหวังผลจะไม่ได้ผล แต่ถ้าทำดีเพราะเลือกทำผลจะย้อนกลับมาแรงกว่าคนทั่วไปหลายเท่า นี่คือเหตุผลที่คนมีกากบาทมักจะรวยจากสิ่งที่ไม่ตั้งใจจะรวย แต่ตั้งใจจะทำให้ดี บางคนเริ่มจากช่วยคนอื่น แบ่งปันความรู้ สร้างประโยชน์เล็กๆ แต่สุดท้าย เงิน วิชา และชื่อเสียงจะไหลกลับมาเอง ถ้าคุณกำลังสงสัยว่า แล้วชีวิตจะเริ่มเปลี่ยนตอนไหน คำตอบคือ มันเริ่มแล้ว ตั้งแต่วินาทีที่คุณหยุดดูคลิปนี้ แล้วเริ่มมองฝ่ามือตัวเองด้วยสายตาใหม่ ต่อจากนี้สิ่งที่คุณควรทำไม่ใช่การรอ แต่คือการเตรียมใจ เตรียมวินัย และเตรียมการตัดสินใจ เพราะโอกาสของคนมีกากบาทไม่ได้มาแบบเคาะประตูเบาๆ แต่มาแบบผลักเข้ามาแรง ถ้าคุณยังลังเล คุณจะเหนื่อยโดยไม่จำเป็น จำประโยคนี้ไว้ให้ดี ชีวิตคุณไม่ได้ช้า แต่คุณกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่ต้องแลกมากกว่าคนอื่น และเมื่อถึงเวลาได้ คุณจะได้แบบไม่ต้องอิจฉาใคร ถ้าคุณรู้สึกว่าคำพูดเหล่านี้ตรงกับชีวิตคุณอย่างประหลาด นั่นคือสัญญาณว่าคุณมาถูกทางแล้ว อย่าปล่อยให้คลิปนี้ผ่านไปเฉยๆ ลองพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป ว่าคุณเห็นกากบาทตำแหน่งไหน หรือช่วงนี้ชีวิตคุณกำลังเจออะไร เพราะการยอมรับสัญญาณคือก้าวแรกของการเปลี่ยนจริงๆ และจำไว้ คนที่มีลายแบบนี้ไม่ได้เกิดมาเพื่ออยู่เฉยๆ คุณเกิดมาเพื่อเปลี่ยนเกมชีวิตของตัวเอง และบางทีอาจเปลี่ยนชีวิตคนอื่นไปพร้อมกันด้วย
หมอดูลายมือโบราณเตือนเอาไว้ คนที่มีกากบาทบนฝ่ามือจะรับทรัพย์แรงกว่าคนทั่วไป ไม่ใช่แค่รวย แต่รวยแบบชีวิตเปลี่ยน ในตำราลับที่ถ่ายทอดกันรุ่นต่อรุ่น มีการบันทึกเอาไว้อย่างละเอียดว่า คนลายมือกากบาทคือคนที่บุญเก่าสะสมจนเต็ม เปรียบเหมือนโอ่งน้ำที่ถูกเติมมาหลายภพหลายชาติพอถึงเวลาหนึ่ง น้ำจะล้นออกมาเป็นทรัพย์ และเวลานั้นไม่มีใครหยุดได้ หมอดูโบราณเล่าว่า คนลายมือกากบาทมักใช้ชีวิตเหมือนคนธรรมดา บางคนลำบากกว่าคนธรรมดาด้วยซ้ำต้องอด ต้องทน ต้องสู้ เหมือนถูกฝึกให้แข็งแรง เพราะถ้ารวยเร็วเกินไปจะรักษาเงินไม่อยู่ แต่คนกลุ่มนี้ถูกเตรียมมาเพื่อรับทรัพย์ก้อนใหญ่ที่ต้องใช้วุฒิภาวะดูแล หลายคนช่วงต้นชีวิตเหมือนโชคร้ายทำอะไรก็ติดขัด เงินหายบ่อย คนโกง แต่ทั้งหมดนั้นไม่ใช่เคราะห์ มันคือบทเรียน หมอดูโบราณเชื่อว่า ฟ้ากำลังสอนให้คนลายมือกากบาทรู้จักค่าเงิน รู้จักคน รู้จักการตัดสินใจ เพื่อวันที่รวยจริงจะไม่พัง และเมื่อถึงเวลานั้น โชคจะมาแบบแรงกว่าคนทั่วไปหลายเท่า บางคนได้งานใหญ่แบบไม่คาดฝัน บางคนธุรกิจโตพรวดในไม่กี่เดือน บางคนได้เงินก้อนที่เปลี่ยนชีวิต และสิ่งที่เหมือนกันคือ มันมาพร้อมกันหลายทาง ไม่ใช่เงินก้อนเดียวแล้วจบ แต่มีเงินเข้าเรื่อยๆ โอกาสมาเรื่อยๆ เหมือนเปิดประตูทรัพย์แล้วไม่ปิดอีก ในบันทึกโบราณมีเรื่องหนึ่งที่เล่าต่อกันมานาน ชายคนหนึ่งเป็นชาวนาธรรมดา ชีวิตลำบากมาตลอด เป็นหนี้แทบทั้งชีวิต วันหนึ่งมีหมอดูผ่านมาดูฝ่ามือแล้วตกใจ เพราะเห็นกากบาทชัดมากกลางฝ่ามือ หมอดูบอกว่า เจ้าไม่ได้เกิดมาเพื่อจน อีกไม่นานเจ้าจะมีทรัพย์มากกว่าที่คิด ชายคนนั้นไม่เชื่อ แต่ไม่กี่ปีต่อมามีคนมาขอซื้อที่นาในราคาสูงผิดปกติ เพราะจะทำทางการค้า เขาได้เงินก้อนใหญ่ เอาไปต่อยอดค้าขาย ไม่นานก็กลายเป็นเศรษฐีประจำเมือง เรื่องแบบนี้ไม่ได้เกิดครั้งเดียว มีบันทึกอีกมากมายที่คนลายมือกากบาทจากศูนย์ กลายเป็นคนมีทุกอย่าง และสิ่งที่น่าขนลุกคือ จังหวะรวยมักมาเร็วมาก เหมือนฟ้ารอให้ถึงเวลาแล้วปล่อยพร้อมกัน หลายคนบอกว่าชีวิตเปลี่ยนภายในไม่กี่เดือน จากแทบไม่พอใช้ กลายเป็นมีเงินเหลือเก็บ จากทำงานหนักแทบตาย กลายเป็นเงินเข้ามาง่ายขึ้น ตำราโบราณเรียกสิ่งนี้ว่า แรงบุญคืนทรัพย์ คือช่วงที่บุญสะสมเริ่มให้ผล และเมื่อเริ่มแล้วจะให้ผลต่อเนื่อง
อีกสิ่งที่หมอดูโบราณสังเกตคือ คนลายมือกากบาทมักจะมีผู้ใหญ่ช่วยในจังหวะสำคัญ ไม่ใช่ช่วยเล็กๆ แต่ช่วยเปลี่ยนชีวิต บางคนเจอเจ้านายที่ดึงขึ้น บางคนเจอคนให้ทุน บางคนเจอคนแนะนำโอกาสทอง เหมือนมีคนถูกส่งมาในเวลาที่พอดี นี่คือผลบุญเก่าที่ดึงคนดีเข้ามา ถ้าคนลองนึกย้อนดู อาจเคยมีคนช่วยคุณในจังหวะที่แย่ที่สุด นั่นไม่ใช่บังเอิญ มันคือดวงหนุน และเมื่อดวงเปิดเต็มที่ จะมีคนดีเข้ามาเรื่อยๆ ชีวิตจะง่ายขึ้น เงินจะไหลขึ้น หมอดูโบราณยังเตือนว่า ช่วงก่อนรวยจริง คนลายมือกากบาทจะเหนื่อยเป็นพิเศษ เหมือนต้องแบกทุกอย่างไว้คนเดียว หลายคนถึงกับคิดจะยอมแพ้ แต่ถ้าผ่านจุดนั้นได้ หลังจากนั้นชีวิตจะเบาสบาย เหมือนขึ้นเขาลูกสุดท้าย เหนื่อยที่สุด แต่พอถึงยอดจะเห็นวิวสวยที่สุด ถ้าช่วงนี้คุณกำลังรู้สึกหนัก เหมือนทุกอย่างรุมเร้า อย่าเพิ่งท้อ มันอาจเป็นสัญญาณว่าคุณใกล้ถึงช่วงรับทรัพย์แล้ว โดยเฉพาะถ้าคุณมีกากบาทบนฝ่ามือ อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจคือ คนลายมือกากบาทมักมีโชคเกี่ยวกับการเปลี่ยนเส้นทางชีวิต เช่น เปลี่ยนงานแล้วรวย ย้ายที่อยู่แล้วดีขึ้น เริ่มทำสิ่งใหม่แล้วปัง เหมือนฟ้าพาออกจากเส้นทางเก่าไปสู่เส้นทางทรัพย์ หลายคนที่ดื้อไม่ยอมเปลี่ยนจะรวยช้ากว่า แต่คนที่กล้าขยับจะรับทรัพย์เร็ว ตำราโบราณบอกว่า โชคของคนลายมือกากบาทอยู่ในการตัดสินใจสำคัญ หนึ่งการตัดสินใจอาจเปลี่ยนทั้งชีวิต และมักจะเกิดในช่วงที่รู้สึกไม่มั่นคงที่สุด แต่ถ้ากล้าก้าวดวงจะพาไปไกล สุดท้ายหมอดูโบราณฝากไว้ว่า คนลายมือกากบาทไม่ต้องไปอิจฉาใคร เพราะโชคของคุณใหญ่กว่าที่เห็น เพียงแต่มาช้ากว่า แต่เมื่อมาแล้วจะอยู่ยาว เงินไม่หาย ชีวิตไม่พัง และมักจะดีขึ้นเรื่อยๆ ถ้าคุณกำลังฟังมาถึงตรงนี้ และรู้สึกเหมือนชีวิตกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยน หรือคุณเห็นกากบาทบนฝ่ามือของตัวเอง ขอให้รู้ไว้ว่าคำเตือนโบราณนี้อาจกำลังทำงานกับคุณแล้ว พิมพ์คำว่า รับทรัพย์แรง ลงในคอมเมนต์ เพื่อเปิดพลังโชค และกดติดตามไว้ เพราะเรื่องถัดไป ผมจะเล่าสัญญาณลับ 3 อย่าง ที่คนลายมือกากบาทมักเจอก่อนเงินก้อนใหญ่จะเข้า หลายคนรู้แล้ว เงินเข้าจริงภายในไม่กี่วัน โชคของคุณกำลังขยับแล้ว
และเมื่อพูดถึงช่วงเวลาที่โชคเริ่มขยับของคนลายมือกากบาท ตำราโบราณยังระบุไว้ละเอียดมาก ว่ามักจะเกิดหลังจากผ่านเหตุการณ์บางอย่างในชีวิต บางคนต้องเสียของรัก บางคนต้องผิดหวังเรื่องงาน บางคนต้องเจ็บปวดเรื่องเงิน เหมือนฟ้ากำลังเคลียร์เส้นทางเก่าออกไป เพื่อเปิดพื้นที่ให้เส้นทางใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม หลายคนไม่รู้ คิดว่าชีวิตกำลังแย่ แต่ในความจริง มันคือการเปลี่ยนดวง เหมือนต้นไม้ที่ต้องถูกตัดกิ่งเก่า ก่อนจะแตกยอดใหม่ที่แข็งแรงกว่า
คนลายมือกากบาทแทบทุกคนจะผ่านจุดนี้ และหลังจากนั้นชีวิตจะเริ่มไต่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เงินเริ่มไม่ติดขัดเหมือนเดิม โอกาสเริ่มเข้ามาไม่หยุด คนเริ่มมองเห็นคุณค่าในตัวคุณ หมอดูโบราณเรียกช่วงนี้ว่า ช่วงบุญเปิดทรัพย์ เป็นช่วงที่สิ่งที่คุณทำเริ่มให้ผลมากกว่าที่เคย ทำงานเท่าเดิม แต่ได้เงินมากขึ้น ขายของเหมือนเดิม แต่ลูกค้าเพิ่ม ลงทุนเท่าเดิม แต่กำไรสูงกว่า ทุกอย่างเหมือนถูกหนุน และที่น่าสนใจคือ คนลายมือกากบาทมักมีเซนส์เรื่องเงิน บางคนรู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ บางคนรู้สึกไม่อยากเข้าไปในบางเรื่อง แล้วสุดท้ายก็รอด บางคนกล้าลองในจังหวะที่คนอื่นไม่กล้า แล้วกลับประสบความสำเร็จ สิ่งนี้ไม่ใช่ความบังเอิญ ตำราโบราณเชื่อว่า นี่คือญาณบุญ เป็นสัญชาตญาณที่เกิดจากบุญเก่า คอยนำทางให้เลือกเส้นทางที่ถูก ถ้าคุณสังเกตตัวเอง อาจเคยมีหลายครั้งที่ตัดสินใจตามความรู้สึก และมันพาคุณรอด นั่นแหละ คือพลังของลายมือกากบาท อีกเรื่องหนึ่งที่ถูกบันทึกไว้คือ คนลายมือกากบาทมักจะไม่ขาดเงินตาย ต่อให้จนแค่ไหนจะมีทางออกเสมอ ต่อให้ลำบากแค่ไหนจะมีคนช่วย เหมือนมีแรงบางอย่างคอยประคอง หมอดูโบราณถึงกับเขียนว่า คนนี้ฟ้าหวง หมายถึงฟ้ายังไม่ให้ล้ม เพราะยังต้องให้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ในอนาคต หลายคนจึงรอดจากเหตุการณ์หนักๆอย่างเหลือเชื่อ เช่น เกือบล้มละลาย แต่มีคนมาช่วยลงทุน เกือบเสียงาน แต่กลับได้งานที่ดีกว่า เกือบหมดตัว แต่กลับได้เงินก้อนมา ทั้งหมดนี้คือดวงคุ้มครอง และเมื่อถึงเวลาที่บุญทำงานเต็มที่ โชคจะเข้ามาเป็นชุด ไม่ใช่แค่ครั้งเดียว บางคนมีเงินเข้าทุกเดือน บางคนได้โปรเจกต์ใหญ่ต่อเนื่อง บางคนทำอะไรก็ขายดี ชีวิตเหมือนขึ้นบันไดเลื่อน ตำราโบราณเตือนไว้อีกอย่างหนึ่งสำหรับคนลายมือกากบาทคือ อย่าหยุดพัฒนาตัวเองในช่วงดวงขึ้น เพราะดวงจะส่งโอกาสมา แต่คุณต้องพร้อมรับ ถ้าคุณนิ่ง โชคจะผ่าน ถ้าคุณขยับ โชคจะหยุดให้คุณ หลายคนพลาดช่วงทองของชีวิต เพราะคิดว่าตัวเองยังเก่งไม่พอ ทั้งที่จริง ฟ้าเลือกคุณแล้ว คนลายมือกากบาทบางคน รวยจากสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะทำ เช่น ขายของออนไลน์ ทำคอนเทนต์ ลงทุนเล็กๆ หรือเปลี่ยนอาชีพ แล้วกลับรุ่งแบบเหลือเชื่อ เพราะบุญเปิดทาง อีกเรื่องที่ขนลุกคือ คนลายมือกากบาทมักมีจังหวะรวยซ้อน คือหลังได้เงินก้อนหนึ่ง ไม่นานจะได้อีกก้อน เหมือนโชคต่อเนื่อง บางคนถูกรางวัลเล็ก แล้วตามด้วยโอกาสใหญ่ บางคนได้โบนัส แล้วตามด้วยเลื่อนตำแหน่ง บางคนขายทรัพย์ชิ้นหนึ่ง แล้วมีเงินไปต่อยอดจนรวยกว่าเดิม ชีวิตเหมือนถูกอัปเกรดเป็นขั้นๆ ตำราโบราณบอกว่า นี่คือบุญที่ทยอยคืน ไม่คืนทีเดียว แต่คืนเรื่อยๆ ให้ชีวิตมั่นคง และที่สำคัญมากคือ คนลายมือกากบาทมักจะไม่โดนโชคร้ายซ้ำๆ อาจมีเรื่องร้ายบ้าง แต่จะไม่หนักต่อเนื่องยาวนาน พอร้ายก็จะมีดีตามมา เหมือนฟ้าคอย balance ถ้าคุณสังเกตชีวิตตัวเอง อาจเคยเจอเรื่องแย่ แต่ไม่นานก็มีเรื่องดีเข้ามาแทน นั่นคือดวงคุ้มครองของคุณ ในตำราโบราณยังกล่าวถึงบททดสอบสุดท้าย ก่อนรวยจริงเอาไว้ชัดมาก มักจะเป็นช่วงที่เงินฝืดสุด เหนื่อยสุด ท้อสุด หลายคนเกือบยอมแพ้ แต่คนที่ผ่านได้จะขึ้นยาว เหมือนคนปีนเขา ช่วงก่อนถึงยอดจะชันที่สุด แต่พอถึงแล้ววิวจะสวยที่สุด ถ้าช่วงนี้คุณกำลังเหนื่อย กำลังท้อกำลังรู้สึกว่าชีวิตหนัก อย่าเพิ่งหมดหวัง มันอาจเป็นสัญญาณว่าคุณใกล้ถึงจุดเปลี่ยนแล้ว โดยเฉพาะถ้าคุณมีกากบาทบนฝ่ามือ โอกาสสูงมากที่ชีวิตกำลังจะเปิด ตำราโบราณยังแนะนำวิธีเสริมดวงสำหรับคนลายมือกากบาทด้วยว่า ไม่ต้องทำอะไรซับซ้อน แค่รักษาคำพูด อย่าโกงใคร ช่วยคนเท่าที่ช่วยได้ เพราะบุญเก่าของคุณแรงอยู่แล้ว แค่ไม่ทำลายมัน หลายคนรวยช้า เพราะทำลายบุญตัวเองโดยไม่รู้ตัว เช่น โกงเล็กๆ น้อยๆ เอาเปรียบคน ผิดสัญญา สิ่งเหล่านี้จะปิดดวงทรัพย์ แต่ถ้าคุณซื่อตรง ดวงจะเปิดแรง และเมื่อเปิดแล้วไม่มีใครหยุดได้ สุดท้ายหมอดูโบราณฝากข้อความไว้ถึงคนลายมือกากบาทว่า อย่าสงสัยในโชคชะตาตัวเอง เพราะคุณถูกเลือกให้มีมาก ชีวิตคุณอาจจะไม่ง่าย แต่มันถูกออกแบบให้ยิ่งใหญ่ ทุกความลำบากที่ผ่านมาไม่สูญเปล่า มันกำลังปั้นคุณให้พร้อมรับทรัพย์ก้อนใหญ่ และเมื่อวันนั้นมาถึง คุณจะเข้าใจทันทีว่าทำไมฟ้าถึงให้คุณเหนื่อยมานาน ถ้าคุณรู้สึกว่าคลิปนี้ตรงกับชีวิต หรือคุณมีกากบาทบนฝ่ามือจริง ๆ ขอให้พิมพ์ว่าถึงเวลารวย ลงในคอมเมนต์ เพื่อเปิดพลังโชคให้แรงขึ้น แล้วเก็บคลิปนี้ไว้ดูซ้ำ เพราะช่วงดวงเปิดของคนลายมือกากบาท มักจะเริ่มภายในไม่กี่เดือน หลังได้ยินคำทำนายนี้ หลายคนเจอมาแล้ว และคนต่อไปอาจเป็นคุณ
และก่อนที่คลิปนี้จะจบลง มีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากบอกคุณตรงๆ เรื่องของกากบาทบนฝ่ามือ ไม่ใช่เรื่องที่ฟังครั้งเดียวแล้วเข้าใจหมด เพราะมันไม่ได้ทำงานในหัว แต่มันทำงานในช่วงชีวิต วันนี้คุณอาจแค่รู้สึกว่าคำพูดบางคำมันตรง บางประโยคมันโดน บางช่วงมันนิ่ง แต่ในอีกไม่กี่วัน ไม่กี่สัปดาห์ หรือไม่กี่เดือนข้างหน้า คุณอาจย้อนกลับมานึกถึงคลิปนี้ แล้วพูดกับตัวเองเบาๆว่า อ๋อ ตอนนั้นเอง
นี่แหละคือเหตุผลที่ผมทำช่องนี้ ไม่ใช่เพื่อทำนายให้คุณตื่นเต้น ไม่ใช่เพื่อบอกว่าคุณจะรวยเมื่อไหร่ และไม่ใช่เพื่อขายความหวังเร็วๆ แต่เพื่ออยู่เป็นเพื่อนคุณในช่วงที่ชีวิตกำลังขยับ เพราะคนลายมือนี้มักไม่ต้องการคำปลอบใจเยอะ แต่ต้องการคำที่ไม่ทำให้หลงทาง ถ้าคุณรู้สึกว่าคลิปนี้ไม่ได้เร่ง ไม่ได้กดดัน และไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกต่ำลง ถ้าคุณฟังแล้วรู้สึกนิ่ง รู้สึกมั่นคงขึ้น แม้จะยังไม่รู้คำตอบทั้งหมด ผมอยากให้คุณกดติดตามช่องนี้ไว้ ไม่ใช่เพราะต้องเชื่อทุกคำ แต่เพราะบางคลิปจะมาในวันที่คุณต้องได้ยินพอดี บางเรื่องถ้าฟังเร็วไปจะไม่เข้าใจ ถ้าฟังช้าไปอาจผ่านมันไปแล้ว การติดตามไม่ใช่การผูกมัด แต่คือการเปิดโอกาสให้คำบางคำมาถึงคุณในวันที่ใช่ และผมสัญญาอย่างหนึ่งว่า ที่นี่จะไม่เร่งคุณ ไม่หลอกคุณ และไม่ทำให้คุณดูถูกตัวเอง ถ้าคุณยังอยู่กับคลิปนี้จนถึงตรงนี้ โดยไม่รู้สึกอึดอัด นั่นแปลว่า คุณไม่ใช่คนที่หลงเข้ามา คุณแค่เดินมาถึงในจังหวะของคุณเอง ฝากกดติดตามไว้ แล้วเดินไปด้วยกันแบบไม่ต้องรีบ เพราะสำหรับคนมีกากบาทบนฝ่ามือ การถึงสำคัญกว่าการเร็ว และบางคำจะรอคุณอยู่ในคลิปถัดไป